มา แล้วผมช่อง AKA underscore ShacKy ฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom ซึ่งเกมนี้สายกาชาก็รู้กันดีฮะว่า มีเพชรเยอะจะต้องทำไงฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่หมด สามพัน เพชร ซึ่งเรามีสูตรให้ก็คือ เราจะเอาพ่อมดขึ้นบอลลูน <laughs> เอาแก๊งสามตัวฟรีนะฮะ ขึ้นบอลลูน แล้วเราจะได้ epic อย่างน้อยหนึ่งตัวฮะ เป็นการันตีแน่นอน เรามาลองดูกันเลยดีกว่า พ่อมดสามดาวกับ กล้าหาญสี่ดาว แล้วก็สตรอเบอรี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะส่งขึ้นบอลลูนไปเลย ไปแล้วฮะ พอเราไปแล้ว พอเราไปแล้ว เราจะมาเริ่มส่งกันเลยดีกว่า โอเคนะ สามพันเพชร ก็ ทำ ทำใจไว้บ้างก็ดีฮะ แต่ แต่ผม ผมการันตีว่ามันได้จริงๆ ก็สามสองหนึ่งฮะ มาเริ่มกันเลย การันตีพ่อนี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกลือ เกลืออีกแล้ว เหี้ย กูเกลืออีกแล้วอ่ะ เหี้ย พ่อตาย